สวัสดีครับกลับมาพบกับ catch5 วันนี้ผมก๊อฟ catch5 จะมาชวนแกะกล่องลองดู Ugreen 2 in 1 USB C OTG Card Reader เนื่องจากพี่ก๊อฟนะครับ Card Reader เสียนะครับก็เลยต้องหาอันใหม่นะครับเดิมเนี่ยใช้ Ogre นะครับต้องบอกว่าเน้นก็คือเน้นน้ำหนักเบาพกพาง่ายนะครับแต่ตัวนี้จะมีปัญหาตรงนี้สายแพรตรงนี้นะครับพอเวลาใช้งานสักพักเนี่ยมีปัญหาว่าสายแพรเนี่ยหักนะครับต้องขยับนะครับก็เลยใช้ไม่สะดวกนะครับก็เลยหารุ่นใหม่มานะครับก็ไปเจอเจ้าตัวนี้มาครับ Ugreen CM185 นะครับหรือชื่อเต็มๆก็คือ Ugreen 2 in 1 USB C OTG Card Reader นะครับชื่อเต็มของเขานะครับเพราะว่าของเขาเนี่ยนอกจากเป็นตัว Card Reader แล้วนะครับที่ใช้งานกับคอมพิวเตอร์แล้ว ยังสามารถเป็น OTG ก็คือต่อกับตัวพวกสมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ตได้ด้วยนะครับอันนี้ก็คือสามารถใช้ตั้งแต่คอมพิวเตอร์ถึง mobile แท็บเล็ตได้ด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นข้อดีเลยนะครับและสิ่งสำคัญก็คือตัวนี้นะครับรองรับตัว SD หรือตัว Micro SD นะครับก็คือสามารถรองรับได้สูงสุดคือ2เทราไบต์เลยนะครับ2เทราไบต์แต่จริงๆก็ไม่ถึงหรอกนะครับใช้ไม่ถึงเพราะ2เทราไบต์เนี่ยแพงมากเลยนะก็ใช้งานธรรมดาทั่วไปแหละแต่จุดสำคัญก็คือที่พี่ก๊อฟอยากรู้นะครับมาแกะกล่องชวนดูก็คือราคาของเขาเนี่ยแค่200ต้นๆนะแต่สิ่งสำคัญก็คือที่พี่ก๊อฟอยากได้คือเรื่องของการพกพาง่ายวัสดุนะครับว่ามันดีไหมนะครับส่วน speed การใช้งานเนี่ยนะครับต้องบอกว่าตัวเขาเนี่ยเป็น USB 3.0 นะครับก็แน่นอนว่าคือรองรับ5 กิกนะครับแต่ว่าการจะต่อได้5 กิกได้นะครับก็คือการต่อคอมได้5 กิกใช่ไหมครับ สิ่งสำคัญก็คือตัวความเร็วของตัว micro SD card หรือ SD card ก็สำคัญนะคือตัวนี้เร็วจริงๆในการอ่านการเขียนแต่ถ้าเกิดการ์ดเนี่ยนะครับที่ใช้งานอยู่เนี่ยไม่เร็วนะครับมันก็จะช้าตามปกตินะครับแต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือเร็วกว่าเดิมแน่นอนเพราะอันเดิมเนี่ย 2.0 อันใหม่เนี่ย 3.0 แล้วนะครับก็รองรับกับตัวการโอนถ่ายข้อมูลได้เร็วขึ้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าหน้าตาของเขาเป็นยังไงนะครับที่สำคัญก็คือซื้อแล้วเขาแถมอันนี้ด้วยนะสายรัดมาให้ด้วยนะครับใครที่จะซื้อนะครับต้องบอกว่านี่ครับไปขึ้นได้เลยนะครับดูได้ตอนนี้ก็คือราคา200กว่าบาทนะครับสั่งซื้อผ่าน Lazada พี่ก๊อฟสั่งมานะครับมีลิงก์ด้านล่างนะพี่ก๊อฟร้านเดียวกันนะเดี๋ยวแกะออกมาแล้วก็ลองดูนะครับถ้าชอบก็ไปซื้อได้แถมอันนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าหน้าตาเขาจะเป็นยังไงแล้วเวลาต่อคอมเนี่ยใช้จริงนะครับต่อง่ายไหมติดปุ๊บหรือเปล่า plug and play หรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูกันครับเดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องดูเจ้า USB 2 in 1 USB C OTG Card Reader ตัวนี้นะครับแต่ทำไมพี่ก๊อฟเอาถุงนี้ขึ้นมาเพราะว่าเขาแพ็กเกจส่งมาแบบนี้ก็คือใส่ถุงแบบนี้มาให้เรานะครับซึ่งก็อาจจะมีรอยนิดหน่อยนะครับกับกล่องนะอันนี้ก็คือต้องบอกก่อนว่าเขาไม่ได้บุซองกันกระแทกมาให้นะ แต่ก็จะมีรอยนิดหน่อยอะแต่ก็พอรับได้อะนะครับต้องบอกว่ารุ่นโมเดลของเขาคือ CM185 CM185 นะครับมาเดี๋ยวแกะกล่องดูนะก็มีตรงนี้แกะมาดูซิ ในกล่องมีอะไรในกล่องก็จะมีคู่มือนะครับเฮ้ยมีสายคล้องให้ได้ด้วยนะนี่สายคล้องให้ด้วยนะครับแล้วก็มีคู่มือบอกว่าใช้งานยังไงอ่ะ อันนี้คู่มือ ยาวจังนะ แล้วก็นอกนั้นมีอะไรไหมไม่มีละ นะครับแล้วก็ตัว เฮ้ยหนักเหมือนกันนะหนักเหมือนกันนะ ไม่ใช่ พลาสติกเบากองแกงนะอ่ะ นี่นะครับ นะครับเฮ้ยหน้าตาดีอ่ะนะครับ อ่ะก็จะมีฝาปิดมาให้นี่เป็นฝั่ง USB นะครับ Type A 3.0 นะนี่สีฟ้านะครับให้รู้เลยว่าอ๋อนี่เป็น 3.0 นะแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็คือ ตัว Type C นะครับ USB C นะครับ ซึ่งพอร์ตอยู่ตรงนี้นี่พอร์ตอยู่ตรงนี้นะครับก็คือพี่ก๊อฟขอไปดูที่ช่องใหญ่ก่อนช่องใหญ่เนี่ยอ่านตัว SD card นะครับที่ใช้กับตัวอะไรครับตัวกล้อง compact กล้องปกตินะครับตัวนี้นะครับต่อมาคือ micro SD card นะครับที่ใช้กับพวกสมาร์ทโฟนนะครับหรือตัวกล้อง Action Camera นะครับต่างๆนะครับตัวนี้นะครับก็คือตัวนี้ใช้งานกันนะครับผ่านตัวนี้ซึ่งทั้ง2อันเนี่ยรองรับถึง2 เทราไบต์นะครับ แล้วก็สุดท้ายคือด้านล่างก็จะเป็นเรื่องของการผ่านมาตรฐานครับเรื่องของคุณสมบัติของตัววัสดุนะครับและการทดสอบของเขานะครับอ่ะต้องบอกว่าวัสดุดีพี่ก๊อฟชอบนะวัสดุดีคือพลาสติกอันนี้ฝาครอบก็ถือว่าแข็งแรงนะแล้วที่สำคัญก็คือตัวนี้พี่ก๊อฟเลือกก็คือวัสดุเป็นในตัวของโลหะนะครับแล้วก็ชื่อสกรีนโลโก้นะครับอันนี้ก็คือรูปร่างหน้าตา เดี๋ยวเรามาดูกับตัวเก่านะอ่ะพี่ก๊อฟให้ดูกับตัวเก่าก่อนนี่นะครับยาวกว่าตัวเก่านิดนึงนะครับแต่ได้เป็นพอร์ต Type C เข้ามานะครับแล้วก็อ่านเร็วขึ้นก็ถือว่าแต่ว่าราคาตัวนี้มันก็ต้องบอกว่าต่างกันนิดนึงนะครับแต่ถ้าเกิดอัปเกรดขึ้นมาใครกำลังมองหาว่าจะซื้อตัว card reader นะเพิ่มต่างนิดนึงนะตัวนี้พี่ก๊อฟว่าโอเคนะครับวัสดุก็โอเคแล้วก็รองรับได้มากกว่าเดิมนะครับนี่ก็คือรูปร่างหน้าตาไปแล้วนะครับต้องบอกว่ารูปร่างหน้าตาก็ถือว่าใช้ได้นะครับวัสดุก็ใช้ได้นะครับคราวนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าต่อกับคอมแล้วเป็น plug and play หรือเปล่านะครับแล้วก็ลองอ่านดูคร่าวๆดีว่าเร็วไหมนะครับเราไปดูกันครับเดี๋ยวเราจะมาลองทดสอบเจ้าตัว Ugreen นะครับ Card Reader ตัวนี้นะ CM185 นะครับว่าเวลาต่อคอมเนี่ยมันสามารถ plug and play ได้ไหมนะครับแล้วก็การอ่านการเขียนเป็นยังไงบ้างนะครับแต่ในส่วนพี่ก๊อฟทดสอบได้จะเป็น USB Type A นะ Type A เท่านั้นนะครับเพราะว่าตัวคอมพี่ก๊อฟเนี่ยไม่มี Type C นะครับ Type C ก็อาจจะต้องไว้ถ้าเกิดพี่ก๊อฟเจอในตัวของ iPad จะลองดูนะตอนนี้นะครับเราจะทดสอบโดยการใส่ไปก่อนนะครับเชื่อมต่อไปก่อนเชื่อมต่อไปก่อนปุ๊บ พอเชื่อมต่อปุ๊บนะครับมาดูที่ Start มาดูที่ Setting มาดูที่ Device มาดูที่ Device ซิ ว่าเห็นไหมนะครับ ในส่วนของ Device View Device นะครับ นี่นะครับเห็นเป็น Card Reader ตัวนี้นะครับ USB 3.0 เห็นไหมนี่เห็นแล้วนะครับนี่คือต่อแล้ว Plug and Play เห็นเลยนะครับคราวนี้นะเราจะใส่ตัว SD card ไปก่อนนะครับเดี๋ยวพี่ก๊อฟขอถอดก่อนอึ๊บนะถอดมาแล้วก็ใส่ SD card ลงไป นะครับใส่ก็คือตอนใส่มันกลายเป็นว่าต้องเอา ตัวนี้นะใส่แบบนี้นะครับเดี๋ยวไปก๊อปให้ดูก่อน นี่นะ นี่นะ ก็คือ ตั้งการ์ดข้างบนนะแล้วก็การ์ดเนี่ยต้องกลับมาด้านล่างอย่างนี้นะใส่ลงไป นะครับ หมายความว่าหัวตรงนี้ต้องอยู่ตรงนี้ใส่ด้านล่างนี้นะครับเพื่อว่ากลัวบางคนจะใส่ผิดไงใส่ผิดแล้วยัดเข้าไปหนักกว่าเดิมนะครับใส่ถูกต้องนะตรงนี้นะ คราวนี้เราจะมาต่อเข้าคอมนะครับ นี่ต่อปุ๊บติดปั๊บเลยนะครับ คราวนี้เราก็ไปดูในส่วนของตัวไดกันบ้าง นี่ไดมันนะครับ ตรงนี้นะครับข้อมูลจะอยู่ตรงนี้เดี๋ยวดูนะข้อมูลเท่าไหร่19กิกนะพี่ก๊อฟคลิกขวาก๊อปนะครับแล้วก็วางที่ดาวน์โหลดนะครับเดี๋ยวพี่ก๊อฟลองวางดูนะ ปึ๊บ โอ้ ลองดูซิความเร็วในการเขียนการอ่านเป็นยังไง นะครับแต่สิ่งสำคัญก็คือพี่ก๊อฟอยากจะบอกว่าถ้าในส่วนของตัวการเขียนการอ่านนะครับอยู่ที่การ์ดด้วยนะก็คือหมายความว่าตัว micro SD card หรือ SD card เนี่ยนะครับต้องมีความไวในการเขียนการอ่านด้วยนะครับ ถ้าตัว speed มันต่ำเนี่ยมันก็มีผลกับการเขียนการอ่านอยู่ดีนะครับแต่อันนี้นะครับก็คือ Card Reader เนี่ยรองรับในการส่งข้อมูลได้เร็วอยู่แล้วเพราะว่าเป็น USB 3.0 นะครับ เดี๋ยวลองดูนะ19 กิก นะครับตอนนี้ขึ้นมาประมาณ3นาทีนะครับ30วินะครับ ก็ใช้เวลาประมาณเกือบ6นาทีนะในการอ่านนะ ก็ถือว่ายังไม่เร็วสำหรับพี่ก๊อฟนะเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะตัวการ์ดของพี่ก๊อฟเนี่ยมันช้าหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูก็คือกับตัวการ์ดตัวเก่านะก็คือเดี๋ยวมาดู Ogre ดูว่าเมื่อ Ogre เนี่ยใช้งานข้อมูลขนาดเดียวกันเนี่ยจะเป็นยังไงอันนี้ก็คือประมาณ6นาทีนะ นี่6นาทีแล้ว19กิกเดี๋ยวก๊อฟลบออกก่อน ปึ๊บ คราวนี้เราจะเปลี่ยนมาดูอันเก่าพี่ก๊อฟนะครับ Ogre ที่พี่ก๊อฟบอกว่ามันชอบมีปัญหา ลองดูนะ เนี่ย Ogre ก็จะเป็น USB นะครับธรรมดาเห็นไหมมันขึ้นเป็น USB ธรรมดานะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกัน อันเดิม ขนาดข้อมูลเท่าเดิม19กิกนะ ปึ๊บ Copy นะครับมาที่ดาวน์โหลด วาง เห็นอะไรที่แตกต่างไหม เมื่อกี้ ที่อ่านข้อมูลเนี่ยนะครับถ้าจะเห็นสังเกตได้ก็คือมันวิ่งอยู่ที่ประมาณ 80 อันเนี้ยเหลือแค่ 20 กว่า 30 เห็นไหม แล้วเวลาก็คือ นี่ไป 12 นาทีเลย ซึ่งต้องบอกว่าใช้เวลานานแน่ๆนะครับอ่ะมาดูของเราดีกว่านะครับ ถ้าเกิดใครนะครับกำลังมองหา card reader นะ ตัวนี้ Ugreen นะครับที่เป็นรุ่น CM185 นะครับพี่ก๊อฟซื้อมาใช้เองนะ ราคาก็คือ 200 กว่าบาทนะครับ แล้วก็ความเร็วนะครับก็ถือว่าใช้ได้ เพราะเป็น USB 3.0 นะครับ ที่สำคัญคือรองรับ 2 เทด้วย แล้วก็สามารถใช้ได้ทั้งตัว USB Type A นะครับที่เป็นหัว Type A นะครับใช้กับคอมพิวเตอร์ทั้ง Windows และ Mac Type C นะครับสำหรับตัว mobile นะครับก็ต้องบอกว่าตัวนี้ก็เป็นหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับ อันนี้พี่ก๊อฟซื้อใช้เองนะครับ ใช้จริงนะครับ ถามว่าโดยส่วนตัวชอบไหมชอบชอบต้องบอกว่าชอบคุ้มค่านะครับ เกิดใครสนใจแล้วอยากจะได้เหมือนพี่ก๊อฟนะ ก็ลองกดลิงก์ไว้ด้านล่างแล้วไปดูรายละเอียด ราคาอาจจะปรับเปลี่ยนไปอาจจะถูกพี่ก๊อฟก็ได้นะ อันนี้พี่ไม่รู้นะครับ เอาละครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เราด้วยนะครับ อยากสนับสนุนเราครับสามารถกด Super Thanks นะครับเพื่อเป็นทุนทรัพย์ในการพัฒนาช่องต่อไป หรือจะกดติดตามและกดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของเรา แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ CATCH5 ครับ